I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราไปเริ่มต้นกันที่ผลโหวตแฟนบอลลิเวอร์พูลอยากได้ใครมาเสริมทัพรายต่อไปเปิดผลโหวตแฟนบอลหงส์แดงลิเวอร์พูลนะครับที่อยากได้นักเตะคนไหนมาเสริมทัพรายต่อไปหลังเพิ่งคว้าตัวแข้งใหม่เพียงแค่คนเดียวเท่านั้นแต่ทีมอื่นนะครับโอ้ยมันก็เสือกันคักแต่ครับพ่อแม่พี่น้องโดยเฉพาะปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ลิเวอร์พูลนะครับเพิ่งได้ตัวอิบราฮิมาโกนาเต้ไปกันหลังชาวฝรั่งเศสมาเสริมทัพเพียงรายเดียวเท่านั้นในช่วงซัมเมอร์นี้หลังเพิ่งย้ายมาจากอาบาเลซิกด้วยค่าตัว36ล้านปอนด์ราว 1,584 ล้านบาทโดยเชื่อว่าหงส์แดงนะครับก็ยังมีโอกาสดึงแข้งใหม่มาร่วมทีมเพียงแต่พวกเขาต้องขายนักเตะที่ไม่ต้องการออกไปเสียก่อนนะครับและเว็บไซต์ Sporting Index ก็ได้จัดทำแบบสำรวจบรรดาเดอะค็อปว่าอยากได้นักเตะคนใหม่เป็นรายต่อไปคือใคร โดยผลโหวตออกมาว่าแฟนบอลลิเวอร์พูล 37% อยากได้ยูริเตเลมองกองกลางของเลสเตอร์ซิตี้โดยเชื่อกันว่าดาวเตะทีมชาติเบลเยียมเหมาะกับการเล่นของหงส์แดงและไม่ต้องปรับตัวเข้ากับการเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ขณะที่ซาอูยิเกนนะครับกองกลางของแอตเลติโกมาดริดตามมาเป็นอันดับที่ 2 ที่คะแนนโหวต 30% ทางด้านอาดามาตอเร่ปีกความเร็วสูงของวูฟแฮมตันวันเดอร์ได้อันดับที่ 3 ที่คะแนนโหวต 20% นะครับ ส่วนมิเคล ดามสการ์ดนะครับมิดฟิลด์ทีมชาติเดนมาร์กของซามโดเรียก็ได้คะแนนโหวตมาเป็นอันดับที่ 4 ที่ 13% หลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในศึกยูโร 2020 นะครับโอ้ยเอาไผ่ก็ได้ครับตอนนี้เอาให้ผมแน่สักตัวครับพ่อแม่พี่น้องและแฟนบอลจากช่องชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลครับอยากได้ใครมาเสริมทัพนะฮะ ลิเวอร์พูลยังไม่สนปล่อยซิมิคลาสให้กับนาโปลียืมตัว เจอร์เก้นคล็อปนะครับนายใหญ่ของหงส์แดงลิเวอร์พูลในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษปฏิเสธที่จะปล่อยตัวคอสซัสซมิคลาสออกจากทีมหลังจากที่มีข่าวว่าสโมสรนาโปลีทีมจากเกาโชเซียอิตาลีกำลังให้ความสนใจที่ต้องการเซ็นสัญญาไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ตามการรายงานจากลิเวอร์พูลเอโคโดยทีมดังจากอิตาลีนะฮะกำลังมองหาแบ็กซ้ายรายใหม่โดยตั้งเป้าไปที่การคว้าตัวเอเมอร์สัน พัตเมรีฟูลแบ็กดีกรีแชมป์ยูโร 2020 ของเชลซีแต่ดูเหมือนว่าการเจรจาเพื่อกระชากตัวฟูลแบ็กของสิงห์บลูนั้นมีความเป็นไปได้ยากทำให้มีรายงานมาว่าพวกเขาได้หันมาให้ความสนใจในการยืมตัวแบ็กตัวสำรองของลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้แทนสมิคานนะครับย้ายมายังถิ่นแอนฟิลด์เมื่อฤดูกาลก่อนที่ตกเป็นตัวสำรองของแอนดรูว์โรเบอร์สันตลอดทั้งซีซั่นทำให้มีข่าวว่าเขาอาจจะย้ายทีมเพื่อหาโอกาสลงเล่นอย่างสม่ำเสมออย่างไรก็ตามนะครับดูเหมือนว่าลิเวอร์พูลจะออกมาปิดประตูข้อเสนอของนาโปลีเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนื่องจากพวกเขาไม่ยินดีที่จะปล่อยนักเตะออกจากทีมด้วยสัญญายืมตัว รายงานระบุว่าทีมของเจอร์เก้นคล็อปไม่ต้องการปล่อยสมิคัสออกจากทีมแบบชั่วคราวในขณะที่พร้อมรับฟังข้อเสนอการซื้อขาดในตลาดซัมเมอร์นี้เท่านั้นแต่ถ้าหากไม่มีข้อเสนอเข้ามาพวกเขาก็ยินดีที่จะเก็บนักเตะรายนี้ไว้ใช้งานในฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับ ไตโว อโวยูนี่พูดถึงคำพูดของเจอร์เก้นคล็อปก่อนย้ายช่วยให้เขายิ่งมุ่งมั่นกับยูนิโอนเบอร์ลิน ไตโว อโวยูนี่นะครับหัวหอกดาวรุ่งชาวไนจีเรียเปิดใจถึงคำพูดที่เจอร์เก้นคล็อปมีให้กับเขาหลังเจ้าตัวได้เซ็นสัญญาย้ายไปอยู่กับยูนิโอนเบอร์ลินในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันอโวยูนี่นะครับที่ย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลตั้งแต่ปี 2015 แต่เขาไม่เคยลงสนามให้กับหงส์แดงเลยเพราะปัญหาการขอ Work Permit นั้นได้เซ็นสัญญาย้ายไปร่วมทีมยูนิโอนเบอร์ลินสโมสรที่เขาย้ายไปเล่นแบบยืมตัวเมื่อฤดูกาลก่อนด้วยค่าตัว 6.5 ล้านปอนด์ซึ่งถือเป็นสถิติสโมสรด้วย ทั้งนี้นะครับอโวยูนี่บอกว่าสิ่งที่เจอร์เก้นคล็อปได้พูดกับเขาทำให้เขายิ่งมีความมุ่งมั่นในการทำงานให้ดีกับสโมสรใหม่เขาเจอร์เก้นคล็อปบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ดีกับการเซ็นสัญญานี้เพราะว่าเขารู้สึกได้ว่าทุกคนที่อยู่ในยูนิโอนเบอร์ลินต้องการเซ็นสัญญาผมอโวยูนี่กล่าวกับคิกเกอร์เขาบอกผมว่ามันเป็นสิ่งสำคัญเลยนะกับนักเตะอายุน้อยการที่มีคนต้องการและสนับสนุนผมถูกโน้มน้าวให้รู้สึกได้ว่ายูนิโอนเบอร์ลินคือการย้ายทีมที่ดีที่สุดของผมแล้วในเวลานี้บางทีวันหนึ่งผมอาจจะได้กลับไปยังอังกฤษอีกครั้งใครจะรู้หลังจากที่ย้ายไปเล่นแบบยืมตัวหลายครั้งในปีก่อนหน้านี้ผมต้องการที่จะจบลงสักทีเพื่อมีบ้านที่แท้จริงกับเขาบ้างผมเป็นหนี้ยูนิโอนเบอร์ลินมากดังนั้นมันทำให้ผมทั้งมีความสุขและภาคภูมิใจที่กลับมาที่นี่อีกครั้งมันยอดเยี่ยมในการสานต่อเส้นทางอันยอดเยี่ยมกับสโมสรผมจะขอทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างเพื่อกลับมายังจุดที่ผมเคยเป็นมาก่อนก่อนได้รับบาดเจ็บนะครับ ลิโอ เฟอร์ดินานด์นะครับนัดลิเวอร์พูลควรหันกลับไปคว้าตัวแจ็คกรีลิชเข้าสู่ทีมหลังไม่สามารถคว้ากองกลางรายใหม่เข้าสู่ทีมได้เลย ลิโอ เฟอร์ดินานด์นะครับอดีตปราการหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ออกมาแนะนำสโมสรลิเวอร์พูลในฐานะกูรูว่าพวกเขาควรหันจะกลับไปให้ความสนใจในตัวของแจ็คกรีลิชกัปตันทีมสิงห์ผงาดอาร์เซนอลอีกครั้งในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากที่เมื่อช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมาลิเวอร์พูลก็เคยตกเป็นข่าวว่าสนใจที่จะคว้าตัวแจ็คกรีลิชเข้าสู่ทีมมาแล้วครั้งหนึ่งโดยก่อนหน้านี้มีแนวโน้มนะครับว่าแจ็คกรีลิชมีโอกาสสดใสในการย้ายทีมมาเป็นนักเตะใหม่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้แต่ก็ดูเหมือนว่าณตอนนี้ทีมแชมป์พรีเมียร์อังกฤษอาจจะเลิกให้ความสนใจในตัวของแจ็คกรีลิชไปแล้วเนื่องจากพวกเขามองว่าค่าตัวระดับ100ล้านปอนด์ที่ทางสิงห์ผงาดอาร์เซนอลตั้งราคาเอาไว้นั้นมันเป็นราคาที่แพงจนเกินไป แม้ว่าตัวของเขานั้นจะสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในการพาทีมชาติอังกฤษคว้าตำแหน่งรองแชมป์ยูโร 2020 มาครอบครองมันหมาดก็ตามที่ โดยทางริโอเฟอร์ดินานด์นะครับก็ได้พูดเรื่องนี้ผ่านทางช่อง YouTube Channel นะครับส่วนตัวของเขาว่า ความเป็นจริงแล้ว ผมไม่อยากจะแนะนำให้ลิเวอร์พูลคว้าตัวแจ็คกรีลิชเข้าสู่ทีมเท่าไหร่นักหรอก แต่เมื่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีนักเตะกองกลางที่แข็งแกร่งที่สุดในพรีเมียร์ลีกอยู่แล้วทั้งบรูโน่ ฟ ร์นันด์ส ปอล ป็อกบา และเจดัน ซันโชซึ่งนั่นทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่จำเป็นอีกแล้วที่จะต้องเสริมทัพในตำแหน่งกองกลางอีกต่อไปแล้ว ซึ่งมันตรงกันข้ามกับลิเวอร์พูลทีมของพวกเขานั้นเพิ่งจะเสียเจนี่วานิดุมให้กับเปเชไปหมาดๆและตอนนี้พวกเขาก็ยังไม่สามารถหานักเตะใหม่มาทดแทนในตำแหน่งที่ขาดหายไปได้เลย อีกทั้งในตอนนี้จอร์แดนแฮนเดอร์สันกับติอาโกอาคันตราต่างก็มีอายุ 30 ปีด้วยกันทั้งคู่ ซึ่งนั่นแหละทำให้ตัวผมมองว่าลิเวอร์พูลจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเสริมทัพในตำแหน่งกองกลางเพิ่มอีกอย่างน้อยหนึ่งคน และนักเตะคนนั้นจะต้องลงสนามช่วยทีมได้เลย และไม่ต้องมารอรุ้นการปรับตัวให้เข้ากับทีมว่าจะสามารถทำได้เมื่อไหร่นะครับ ซึ่งทั้งหมดที่กล่าวมานี้แสดงเห็นชัดเจนว่าแจ็คกรีลิชเป็นนักเตะที่เหมาะสมกับลิเวอร์พูลเป็นอย่างมาก ในเวลานี้ผมกล้ายืนยันเลยว่าแจ็คกรีลิชกำลังเป็นนักเตะที่พัฒนาฟอร์มการเล่นเพิ่มขึ้นในทุกๆปี ถ้าผมเป็นผู้บริหารของลิเวอร์พูลผมจะพยายามเรียบซื้อตัวนักเตะรายนี้มาร่วมทีมให้ได้ เพราะในตอนนี้กองหน้าของลิเวอร์พูลอย่างโรเบโต เฟอร์มิโนและซาดิโอ มาเน่จำเป็นจะต้องมีนักเตะที่คอยป้อนบอลสวยๆให้กับพวกเขาทำประตู แต่อย่างนั้นนะครับทางลิเวอร์พูลเอ็กโคก็เคยออกมายืนยันในช่วงก่อนหน้านั้นแล้วว่าแจ็คกรีลิชนั้นไม่ใช่ตัวเลือกในการเสริมทัพของเจอร์เก้นคล็อปในช่วงซัมเมอร์นี้ และลิเวอร์พูลก็ไม่มีแผนที่จะคว้าตัวเขามาร่วมทัพแต่อย่างใดเพราะนักเตะรายนี้มีราคาที่แพงจนเกินไปนะฮะ ลืออีกแล้วลิเวอร์พูลสนใจที่จะเซ็นสัญญาอิสโกตัวรุกของเรอัลมาดริดเข้าสู่ทีมในช่วงตลาดหน้าร้อนนี้ สโมสรลิเวอร์พูลของพวกเราตกเป็นข่าวลืออย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นข่าวเชื่อมโยงกับนักเตะใหม่นะครับและดุเดือดกว่าในตอนนี้เพราะลิเวอร์พูลกำลังใช้พยายามอย่างหนักในการคว้ากองกลางรายใหม่เข้าสู่ทีมหลังจากที่ก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลก็ตกเป็นข่าวว่าให้ความสนใจในดีลของซาอุดีเกตเป็นอย่างมาก จนถึงขั้นตอนนี้ซาอุดีเกตยังไม่มีความคืบหน้าเท่าที่ควร จนทำให้ลิเวอร์พูลจำเป็นจะต้องมองเป้าหมายรายใหม่เป็นการเพิ่มเติม รายงานนี้มาจากสื่อสเปนอีกแล้วนะครับ ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ซึ่งสื่อสเปนอ้างอิงเนื้อข่าวโดย Anfield Watch โดยระบุว่าในเวลานี้ลิเวอร์พูลกำลังแสดงความสนใจในตัวของกองกลางรายใหม่เพิ่มเติม นั่นก็คืออิสโกกองกลางตัวรุกจากสโมสรเรอัลมาดริดและณตอนนี้ลิเวอร์พูลกำลังทาบทามและสอบถามราคาที่จริงจังไปยังเรอัลมาดริดและจากที่ได้ทราบกันว่านักเตะรายนี้อาจจะไม่อยู่ในแผนการทำทีมของคาร์โล อันเชลโลติกุนซือคนใหม่ของทีมในฤดูกาลหน้า โดยตามรายงานยังระบุว่าทางสโมสรเรอัลมาดริดก็พร้อมที่จะปล่อยตัวอิสโกกองกลางในวัย 29 ปีรายนี้ออกจากถิ่นซานติอาโกเบอร์นาเบลด้วยเช่นเดียวกัน ถ้าหากได้ราคาที่เหมาะสม โดยณตอนนี้ลิเวอร์พูลก็มีความกระตือรือร้นเป็นอย่างมากที่จะคว้านักเตะรายนี้มาร่วมทัพในฐานะในนักเตะในตำแหน่งเพลย์เมคเกอร์ตัวใหม่ของทีม โดยที่ผ่านมาอิสโกลงสนามกับราชันชุดขาวเรอัลมาดริดไปแล้ว 336 นัด โดยทำไป 51 ประตูกับ 56 แอสซิสต์ในช่วงระยะเวลา 8 ปีที่ค้าแข่งกับสโมสรแห่งนี้นะครับ แต่ถึงอย่างนั้นครับทางสื่อสเปนก็มองว่าอิสโกนั้นอาจกำลังถูกทางสื่อสเปนกำลังพยายามตีข่าวเชื่อมโยงและย้อมแมวขายให้กับลิเวอร์พูลนั่นเพราะฟอร์มการเล่นเมื่อกันที่แล้วของเขานั้นได้รับคะแนนเฉลี่ยจากเว็บไซต์ WhoScored ไปเพียงแค่เฉลี่ยนัดละ 6.46 เท่านั้นตลอดทั้งฤดูกาลโดยฤดูกาลที่แล้วนะครับอิสโกถูกส่งลงสนามไปเพียงแค่ 25 เกมเท่านั้นและมีเวลาอยู่ในสนามรวมทั้งสิ้นเพียงแค่ 897 นาทีเท่านั้นซึ่งนั่นทำให้ถูกมองว่าตัวเขาอาจจะไม่ใช่นักเตะพรสวรรค์ระดับโลกที่เคยได้รับรางวัล Golden Boy เมื่อปี 2012 อีกต่อไปแล้วและตอนนี้อิสโก้ก็มีอายุมากถึง 29 ปีแล้วซึ่งมันตรงกันข้ามกับแนวคิดการซื้อนักเตะใหม่ของลิเวอร์พูลที่เน้นไปที่นักเตะที่มีความสามารถและมีอายุน้อยสามารถใช้งานได้ในระยะยาวแต่นั้นเชื่อเลยว่าไม่น่าจะมีดีลนี้เกิดขึ้นจริงๆและลิเวอร์พูลก็ไม่น่าจะสนใจดีลนี้ตั้งแต่แรกอาจเป็นเพียงแค่การใช้สื่อช่วยประโคมข่าวให้มาเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลในการขายนักเตะจากทีมซึ่งกลยุทธ์นี้สื่อสเปนมักใช้อยู่เป็นประจำนะครับ ทำอะไรสักอย่างลิเวอร์พูลมาเน่เคลื่อนไหวแล้วนะครับหลังแมนยูเสริมความแข็งแกร่งไม่หยุด เงียบเหงาเหลือเกินซาดิโอมาเน่ครับแนวรุกตัวเก่งชาวเซเนกัลออกมาเคลื่อนไหวในไอจีของเขาเกี่ยวกับเรื่องทิศทางการเสริมทัพของหงส์แดงลิเวอร์พูลโดยงานนี้เจ้าตัวก็ไม่ได้โพสต์หรือเขียนข้อความอะไรทั้งนั้นแต่ได้เข้าไปกดไลค์ในไอจีของลิเวอร์พูลโกนะครับที่พยายามเรียกร้องให้ทีมรักของพวกเขาขยับตัวเสริมทัพกันบ้างไม่งั้นโดนคู่แข่งทิ้งห่างแง่แง่ ซาดิโอมาเน่นะครับกองหน้าความเร็วสูงของลิเวอร์พูลเข้าไปกดไลค์เพจลิเวอร์พูลโกในเว็บไซต์ Instagram เกี่ยวกับเรื่องการเสริมทัพของหงส์แดงในช่วงสมัยนี้หลังช่วงที่ผ่านมานะครับคู่แข่งร่วมลีกอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเดินหน้าคว้าตัวผู้เล่นระดับโลกเข้ามาร่วมทีมอย่างมากมาย โดยความเคลื่อนไหวในการเสริมทัพของเดอะเรดต้องบอกว่าเงียบเหงาเหลือเกินเพราะนับตั้งแต่ที่พวกเขาคว้าตัวอิบราฮิมาโกนาเต้เซนเตอร์แบ็กอนาคตไกลของฝรั่งเศสมาร่วมทีมได้นับตั้งแต่นั้นก็ยังไม่มีชื่อผู้เล่นคนใหม่เข้าสู่ทีมเลย ซึ่งสวนทางกับสโมสรคู่อริร่วมชั้นอย่างปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เดินหน้าคว้าตัวผู้เล่นชั้นยอดมาร่วมทีมอย่างต่อเนื่องทั้งเจดันชันโชโดยค่าตัวกว่า 73 ล้านปอนด์ราว 3,212 ล้านบาทจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์และล่าสุดก็ปิดเดียวราฟาเอลวารานแนวรับแชมป์โลกจากเรอัลมาดริดค่าตัวแสนถูกเพียงแค่ 42 ล้านปอนด์ราว 1,848 ล้านบาทเท่านั้น ด้วยเหตุผลนี้นะฮะเพจ Liverpool Go ก็ได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความระบุว่าอารมณ์ตอนได้ยินคำว่าย้ายชัวร์ Here we go จากฟาบริซิโอ โรมาโนเรื่องของวารานไปอยู่กับแมนเชสเตอร์และข่าวในช่วงหัววันที่เราไม่มีการเซ็นสัญญานักเตะเพิ่มผมรู้ว่าทุกคนพูดกันว่าเราต้องอดทนแต่ผมว่าทุกคนอดทนแล้วนะหวังว่าเราจะได้รับข่าวที่น่ายินดีในเร็วๆนี้ โดยสำหรับข้อความดังกล่าวนะครับทำให้มีผู้คนเข้าไปกดชื่นชอบเป็นจำนวนมากกว่า 7,113 ไลค์แต่ที่น่าสนใจก็คือหนึ่งในคนนั้นที่มาไลฟ์ที่มี IG อย่างเป็นทางการที่มีชื่อว่าซาดิโอมาเน่ Official ซึ่งนั่นแสดงเห็นว่าเขารู้สึกเหมือนกันกับสาวกเดอะค็อปนะครับสำหรับซาดิโอมาเน่ซึ่งหลายๆคนที่อยากเห็นทีมเนี่ยคว้าตัวนักเตะชั้นนำเข้ามาร่วมทีมเพิ่มเติมนะครับโอ้โห นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเช้านะครับของวันที่ 29 กรกฎาคมนะครับ